สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับบ่าวต้นสิมาเว้าเรื่องศัตรูของถั่วฝักยาว โรคของถั่วฝักยาว ว่ามันเกิดจากแมลงจำพวกตัวใดแน่นะครับ ที่มาเฮ็ดให้หมากถั่วของเฮาหมากหรือว่าฝักหงิกงอดากแหลม รวมไปถึงแมดำเพลี้ยตัวอ่อนเฮ็ดให้บักถั่วของเฮามันเป็นโรคอีหยังแน่นะครับ แล้วก็เพลี้ยไฟครับพี่น้อง หลายๆผู้หลายๆคนอาจจะยังบ่รู้จักว่าเพลี้ยไฟในถั่ว มันก็ทำให้บักถั่วของเฮาเป็นโรคได้คือกันนะครับ ถั่วฝักยาวครับพี่น้อง ช่วงนี้ราคาก็อยากลงแหน่จักหน่อยนะครับก็บ่น้อยแหละครับลงหลายเติบ แต่ก็สู้กันไปเนาะครับเนาะสำหรับหมักถั่วฝักหงิกงอนะครับ มันก็เกิดได้จากสองสาเหตุหลักๆครับพี่น้อง มันจะมีเพลี้ยไฟกับแมดำหรือว่าเพลี้ยตัวอ่อน มาตอมมาดูดกินน้ำเลี้ยง กินทั้งฝัก กินทั้งใบนะครับ ถ้ามันดูดกินใบ เพลี้ยไฟก็สิเฮ็ดให้ใบ มันหงิกๆงอๆใบเป็นกูดนะครับ อันนั้นคือเพลี้ยไฟ ถ้ามันมาดูดกินน้ำเลี้ยงหรือว่ามาตอมหมากตอมฝัก ฝักก็สิหงิกสิงอผิดรูปผิดทรงนะครับ พี่น้อง นั่นคือเพลี้ยไฟ อีกตัวหนึ่งนะครับแมดำหรือว่าเพลี้ยตัวอ่อน อันนั้นก็คือกันครับ ถ้ามาตอมใบ ใบก็หยุดการเจริญเติบโตนะครับบ่งามครับพี่น้อง มันบ่ได้ตอมซื่อๆครับ มันปล่อยเชื้อ ปล่อยเชื้อโรคโดยเฉพาะเชื้อไวรัสใส่บักถั่วของเฮาพร้อมนะครับก็เฮ็ดให้บักถั่วของเฮาเป็นใบด่างเป็นไวรัสได้นะครับ เพราะว่าไอ้พวกเพลี้ยตัวอ่อนตัวนี้นี่ มันสิปล่อยเชื้อลงในใบนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่โรคหลักๆที่เฮาพบพ้อเจอมากที่สุดในบักถั่วนะครับก็สิมีอยู่ประมาณนี้เด้อครับเด้อจำพวกเพลี้ยนะครับจำพวกศัตรูพวกแมดำนะครับ แมดำนี่สิมาไวนะครับ หลายกว่าหมู่ครับพี่น้องเพลี้ยไฟก็บ่ค่อยเห็นพอปานใดเด้อครับเด้อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีวิธีการป้องกันหรือว่ากำจัดนะครับ ถ้าแม่นว่าพี่น้องเห็นจำพวกแมดำจำพวกอาการตามที่ผมบอกมานี่นะครับ ก็ใช้สารกำจัดเพลี้ยกำจัดแมงทั่วไปนะครับ ที่พี่น้องมีนี่ก็ฆ่าได้ครับ แต่ถ้าว่าเอาบ่อยู่นะครับ ผมก็แนะนำสารที่ผมใช้อยู่ประจำแล้วก็ได้ผลนะครับ ฉีดบ่เกินสองเทื่อครับ ตายเรียบ โดยเฉพาะแมดำหรือว่าเพลี้ยตัวอ่อนแล้วก็เพลี้ยไฟนะครับ สารที่ผมใช้อยู่ประจำผมก็แนะนำพี่น้องไปเกือบสู่คลิปแล้วแหละครับ ผมใช้อยู่แค่นี้ครับ อิมิดาโคลพริด ชื่อสามัญครับ ชื่อยี่ห้อทางการค้าโปรวาโดครับ หรือว่าโปรวาโดครับพี่น้อง ใช้ดีนะครับ ผมจะใช้สลับกับอะบาเมกตินครับ อะบาเมกตินนี่ก็ได้สู่เพลี้ยได้สู่หนอนนะครับ ปราบหนอนก็ได้ครับพี่น้อง ใส่สองตัวนี้ก็พอครับ สำหรับสารกำจัดเพลี้ยป้องกันแมงครับพี่น้อง พบพ้อฉีดบ่เกินสองเทื่อครับ ตายเรียบครับ โดยเฉพาะแมดำนี่โปรวาโดครับ หรืออิมิดาโคลพริด ชื่อสามัญทางยาครับพี่น้องนะครับเด้อ ผมบ่ได้มาโฆษณาให้เพิ่นหรอกครับ แต่ว่าผมใช้แล้วมันได้ผล ก็เอามาเว้าบอกพี่บอกน้องนะครับ ให้เอาไปใช้นำกันครับพี่น้องสำหรับสารเคมีเด้อครับเด้อ สารเคมีมันก็มีหลากหลายมากมาย หลายยี่ห้อ หลายชื่อ หลายสามัญนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมใช้มาแล้ว ก็มีอยู่สองตัวนี่แหละครับที่ว่าดีครับพี่น้อง ราคาก็บ่ได้แพงพอปานใดนะครับ ราคาก็หลักร้อยครับพี่น้อง อีกเรื่องหนึ่งครับ มีพี่น้อง เอฟ ซี ถามผมมาว่า บักถั่วเป็นหางหนู ดากแหลมๆมันเป็นญ้อนหยังบ่าวต้น เขาเอิ้นว่าเป็นหางหนูครับ เกิดอาการขาดแคลเซียมโบรอนครับพี่น้อง เป็นอาการดากแหลมๆนะครับเด้อ หรือว่าหางหนูนะครับ ก็ให้พี่น้องนี่ไปหาสารแคลเซียมโบรอนนะครับ หาแคลเซียมโบรอนมาฉีดให้เพิ่นครับพี่น้อง แคลเซียมโบรอนมันก็คล้ายๆกันกับพวกฮอร์โมนต่างๆนี่แหละครับ แต่ว่าแคลเซียมโบรอนนี่มันก็มีดีอยู่บ่ว่าเฮ็ด เฮ็ดให้ขั้วดอกเหนียวนะครับ ดอกบ่ร่วงดอกบ่หล่นครับพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดให้พืชแข็งแรงนะครับ เฮ็ดให้ฝักนี่สมบูรณ์นะครับ บ่เป็นหางหนูครับพี่น้อง เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยบำรุงนั้นบำรุงนี้ไปหลายๆอย่างบางเทื่อมันขาดแคลเซียมโบรอนนะครับ ซึ่งเป็นสารที่พืชต้องการอีกชนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าบ่อยากให้เป็นดากแหลมหรือว่าหางหนู พี่น้องก็ต้องไปหามาฉีดให้บักถั่วนะครับ แต่ว่าถ้ามันบ่เป็น หมากมันสมบูรณ์แล้วมันงามแล้วนะครับ ก็บ่จำเป็นดอกครับพี่น้องนะครับ บ่จำเป็นต้องไปซื้อมาฉีดมาใส่มันเสียเงินครับ อันใดที่มันบ่จำเป็นก็บ่ต้องซื้อครับ ประหยัดรายจ่ายครับพี่น้อง ถ้าแม่นว่ามันงามแล้ว มันดีแล้วนะครับ เฮาใส่ปุ๋ยทางดิน เฮาฉีดฮอร์โมนส่ำใดส่ำหนึ่ง รวมทั้ง อ่า รวมไปถึงกำจัดพวกเพลี้ยพวกแมงได้ หมากถั่วเฮามันก็งามแล้วครับพี่น้อง ก็บ่จำเป็นต้องว่าไปใส่อิหยังต่ออิหยังหลายอย่างนะครับ อันนี้ก็บ่ได้ว่าไผดอกนะครับเนาะ เพราะว่าแต่ละผู้แต่ละคนแต่ละสวน มันก็บ่คือกันนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับดินคือกันครับพี่น้อง เพราะว่าดินผู้ลางคน ดินมันบ่ได้ มันก็ต้องใช้ปุ๋ยทางใบทางดินอาหารเสริมหลายโตหลายแบบหลายอย่างนะครับ ซึ่งเขาเอิ้นว่าสูตรไผสูตรมันแหละครับพี่น้อง เพราะว่าการทำเกษตร เป็นสูตรเป็นศาสตร์ที่บ่ตายโตเด้อครับเด้อ แล้วแต่ไผแหละสิคิดได้นะครับ บ่ว่าสิเป็นฮอร์โมนทำเอง ปุ๋ยเฮ็ดเอง หมักใช้เอง อันนี้ก็ประหยัดรายจ่ายคือกันนะครับ เพราะว่าการทำเกษตร แล้วแต่ผู้ใดสิคิดได้ ประหยัดต้นทุนได้หลายส่ำใดแฮ่งดีนะครับ ก็บ่ต้องไปซื้อจำพวกสารเคมี บ่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีหลายนะครับ โดยเฉพาะฮอร์โมนที่เฮาฉีดนี่นะครับพี่น้อง ปกติมันก็หมักใช้เองได้นะครับ เฮ็ดแบบง่ายๆก็ได้นะครับ ฮอร์โมนเปิดตาดอก ฮอร์โมนเฮ็ดให้ดก เฮ็ดให้งาม ผมก็ลงไว้หลายคลิปนะครับ พี่น้องก็ไปเบิ่งได้เด้อครับเด้อ คลิปเก่าๆก่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ